ด่วนค่ะ พระตะบองแตกตื่น F สิบหก หย่อนไข่บึ้มคลังยานเกราะเขมร พนมซ็อมเปาแหลกไม่เหลือซากค่ะ เครื่องบินรบขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่เป้าหมาย คลังอาวุธของกองทัพกัมพูชา ซึ่งคาดว่าเป็นกองบัญชาการยานเกราะ ชาวบ้านอพยพวุ่นค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้กองทัพภาคที่หนึ่ง ได้รับรายงานสถานการณ์การสู้รบที่เข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด โดยปฏิบัติการตอบโต้และรักษาอธิปไตย การปฏิบัติการในพื้นที่แนวรบทั้งสามแนวรบ ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว โดยฝ่ายไทยสามารถยึดและควบคุมพื้นที่สำคัญตามแนวชายแดนได้หลายจุด โดยเฉพาะพื้นที่บ้านคลองแผง อำเภอตาพระยา และบ้านหนองยาแก้ว ที่อำเภอโคกสูงค่ะ หลังดำเนินการสถาปนาที่มั่น และใช้อาวุธยิงสนับสนุน เพื่อควบคุมพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ฝ่ายกัมพูชาจะยังคงต้านทานด้วยอาวุธยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ตาม ขณะที่พื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงค่ะ ฝ่ายกัมพูชาได้เสริมความแข็งแรงของที่มั่น และเปิดฉากโจมตีด้วยอาวุธปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่อง ฝ่ายไทยจึงดำเนินการตอบโต้ด้วยความรอบคอบ ใช้อาวุธยิงสนับสนุน เพื่อช่วงชิงและควบคุมพื้นที่ โดยมีเป้าหมายให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างเบ็ดเสร็จ ในส่วนของการปฏิบัติการต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชา ในพื้นที่ฝั่งปอยเปต ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งโจมตีเฉพาะที่มั่นทางทหาร คลังเก็บอาวุธและกระสุน ที่ตั้งซุ่มยิงที่ตั้งอาวุธวิถีโค้ง รวมถึงระบบสื่อสาร และโครงสร้างทางทหารที่ใช้โจมตีฝ่ายไทย เพื่อทำให้สิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคาม ล่าสุดทางเพจ The Aviation Story ที เอช เอ เอส ที เอช ได้โพสต์ข้อความระบุว่า F สิบหก ไข่หลุดอีกแล้วค่ะ รอบนี้ไปถึงพระตะบอง ห่างจากชายแดนสระแก้วหลัก หนึ่งร้อย กิโลเมตร วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ประมาณเวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที เครื่องบินรบขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดใส่เป้าหมาย คลังอาวุธของกองทัพกัมพูชา ซึ่งคาดว่าเป็นกองบัญชาการยานเกราะ ในพื้นที่บริเวณหลังภูเขาพนมซ็อมเปา ที่อำเภอบานันจังหวัดพระตะบอง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
អូបងប្អូនផ្ទុះហើយបាត់ដំបងអឺពីរគ្រាប់ហើយពីរគ្រាប់បងប្អូនពីរគ្រាប់ហើយដល់កនេះចិត្តចិត្តបឹងរាំងចិត្តបឹងរាំងចយម៉ែណារោយន្តហក់ឃើញចិត្តគៀកគៀកក្រុងបាត់ដំបងបងប្អូន
ធ្វើការធ្វើការយន្តហោះទម្លាក់បាញ់ទៅហើយនេះពីពីគ្រាប់ឮទៅសលេងមិនយន្តហោះ។
ขณะที่เพจ Army Military Force นะคะ ได้โพสต์คลิปและข้อความระบุว่า ชาวกัมพูชาในพื้นที่ตำบลพนมซ็อมเปา อำเภอบานันจังหวัดพระตะบองนั้นตื่นตระหนก หลังกองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบินขับไล่ F สิบหก โจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายคลังอาวุธของกองทัพกัมพูชา ในพื้นที่บริเวณหลังภูเขาซอมเปา เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ចេះអ្នកអស់គ្នាដែលវាទម្លាក់ក្នុងសារពីគ្រាប់មកត្រង់សេលឿនអូនេះមកនេះចូលចូលត្រង់សេចូលខាងត្រង់សេសិនអូតមកយាយយាយហើយនឹងប៉កយាយចារានណាយាយខ្ញុំទៅអត់ទៅខ្ញុំទៅមកយាយហើយនឹងតែសិនម៉ែម៉ែម៉ែអូណាប៉កប៉ោចូលត្រង់សេលឿននឹងហើយខ្ញុំមករនហ្នឹងហើយអូយនោះអីអីនៅក្នុងមិនមើលទៀតមិនពីរគ្រាប់ហ៎នេះនេះខ្ញុំយកមកអស់ហើយ
ពីរដងពីពេលម្ដងហើយ
អូយអូមកគ្របទៀតហើយអត់ទេអញថត។